ผู้นำด้านเครื่องประดับทองคำและงานศิลปะชั้นนำของไทยกำลังนำตัวละครไอคอนิกสุดน่ารักเข้าสู่โลกเครื่องประดับ บริษัท PRIMA โกลด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด PRIMA กำลังเปิดตัวคอลเลกชันเครื่องประดับใหม่ล่าสุดในชื่อ Chalotte Golden Gift Collection ซึ่งเป็นผลงานการร่วมมือกับศิลปินรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียงอย่างแม็กกี้ ชรารัตน์สารอาภรณ์หรือ Mackcha แต่นี่ไม่ใช่การร่วมมือที่น่าสนใจเพียงเพราะความโดดเด่นของศิลปิน แต่เป็นการสร้างความหมายใหม่ให้กับตัวละครไอคอนิกที่มีชื่อว่าชลทีโดย Mackcha ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้มีแฟนเพลงหลายรายก็ได้สร้างตัวละครชลทีขึ้นเพื่อสื่อความหมายและความรู้สึกของเธอเอง ซึ่งเป็นความรักและมิตรภาพที่เธอได้รับจากเพื่อนและครอบครัว ในคอลเลกชันนี้มีการนำตัวละครชลทีของ Mackcha มาผสมผสานกับความหรูหราและความงามของเครื่องประดับทองคำและเงิน ซึ่งสะท้อนความหมายของความฝันมิตรภาพและความสุขที่เธอต้องการสื่อถึงผู้สวมใส่จะได้รับความรู้สึกที่แตกต่างและน่าตื่นตาตื่นใจ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดไปคอลเลกชันนี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นการสะท้อนความรู้สึกของศิลปิน แต่ยังเป็นการสร้างความหมายใหม่ให้กับตัวละครไอคอนิกชลทีด้วย ซึ่งเป็นการนำความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินไทยเข้าสู่โลกเครื่องประดับอย่างมีพลังและน่าประทับใจ PRIMA x Mackcha Chalotte Golden Gift Collection ประกอบไปด้วย 3 กลุ่มชิ้นงานทั้งเครื่องประดับทองคำ 9K ที่แสดงถึงความสุขและความอบอุ่นเครื่องประดับเงินแท้ 925 ที่สะท้อนแนวคิดของมิตรภาพที่ยืนยาว และเครื่องประดับทองคำ 24K ที่เป็นไอเทมสำหรับนักสะสม ซึ่งแต่ละชิ้นงานก็มีความหมายและความงามของตัวเอง การเปิดตัวคอลเลกชันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้แฟนคลับและนักสะสมได้สัมผัสกับความงามและความหมายของตัวละครชลทีผ่านคอลเลกชันเครื่องประดับที่มีความหมายและความสุขซ่อนอยู่พร้อมกับกิจกรรมพิเศษที่น่าตื่นเต้น จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความหรูหราและความหมายในการสวมใส่เครื่องประดับ แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือการนำตัวละครไอคอนิกเข้าสู่โลกเครื่องประดับจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการเครื่องประดับอย่างไร จะเป็นแนวโน้มใหม่ในการสร้างความหมายใหม่ให้กับเครื่องประดับหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น